สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มาทานข้าวด้วยกันนะครับนี่ มีอาหารหลายอย่างนะครับนี่ อย่างปลานะครับโอ้อันนี้เป็น ยำ หมักลิ้นฟ้านะครับ ยำหมักลิ้นฟ้า อันนี้ที่ถ่าย ที่ทำคลิปให้ดูแล้วนะครับวิธียำทำยังไงนะครับตอนนี้ทำเสร็จแล้วก็นำมารับประทานแล้วนะครับนี่นะครับ ต่อไปก็เป็นแกงหน่อนะครับแกงหน่อไม้นะครับ แกงหน่อนี่เราจะใส่
ผักทอง
บวบนะครับ ลูกบวบด้วยนะครับอ่า
มาแล้ว
แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นน้ำพริกมะเขือเทศนะครับน้ำพริกมะเขือส้มหรือน้ำพริกมะเขือเทศนะครับอ่า แล้วก็ ปลาเผาครับ ปลาเผาปลาเผาปลาเผานี่
อ๋อ
แกงหน่อนะครับ ผักนึ่งผักลวกผักนึ่งก็นึ่งมาทานกับน้ำพริก อ่านะครับอ่าน้ำพริกมะเขือเทศนี่แหละครับ โอ้แซ่บๆเลยวันนี้นะครับ เห็นไหมครับน่าอร่อยมากเลยนะครับ
หนังห่อนเลย
เดี๋ยวทานให้ดูนะครับเออเดี๋ยว น้ำพริกมะเขือเทศ
ไม่เปิดประตูให้
เปิดแล้วเปิดแล้ว
น้ำพริกมะเขือเทศนี่ลองชิมดูก่อนนะครับเนาะ
หนังห่อน
ชิมดูสิ
ตักข้าวอีกยัง
นี่นะครับข้าวสวยร้อนๆนะครับ อืม
เขาเล่นหมด
ตามด้วยผักนึ่งนะครับ
น่าจะเป็นข้าวสวยหรือข้าวนึ่ง
อืม
สวย ข้าวสวยอ๋อ
แล้ว องุ่นกับข้าวมีอะไร
ชิมแกงหน่อนะครับ มาเลยครับเด้อใครเห็นข้าวก็มานะครับ
พริกอร่อยมาก
นี่
อืม
สั่งกุ๊กมาหน่อย
อืม
น้ำพริกกินใหม่มั้ง
โทรไปสั่งกุ๊กมา
แซ่บ
กินใหม่มั้ง เจ๊นายทำเลย
โทรไปหากุ๊กมา
ตามด้วย
หาแต่คนไปสั่ง
ยำหมักลิ้นฟ้านะครับนี่ครับยำหมักลิ้นฟ้านะครับ
ไออาจารย์ท่านอาจารย์สุนิตนั่นแหละ คนโทรหาแม่ให้เขาก็เข้าคนสั่งกับข้าวมา
นี่ครับ อื ม
ก็เลยไปลงกินบ้านคุณมดป่านึ่งปลาทอดปลาอย่างเงี้ยนะ
อร่อยครับ อืม
ที่นี่
อืมครับ
แซ่บแซ่บอืม
แกงนอกไปกินกัน
อืม
กิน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 
อันนี้ อร่อยแต่ผม
อืม
ว่า
กันนะ
ผมเหมือนกันนี่
ยัง อันเดียวกันยัง
อันเดียวกันนั่นแหละ
ปลาเผาสักหน่อยครับ
ยังไม่ได้ทุกสูตรแต่เดียว ท่านว่าหมูมันไม่ได้ดังใจ
นะครับ
อ๋อ
อืม
ไปถามป้านายฮะ เอาหมูที่ไอ้กับหมูป้านายมา ป้านายก็ซื้อมานะแต่มันแบบเป็นตามที่แม่ต้องการ
อ่ากินนะครับนี่นะครับ ปลาเผานะครับ
เอาชิ้นใหญ่ๆเอาปิ้งมันมาซ้ำ
อร่อยครับ
มันจะเวิร์ก
อืม
อันนี้กินไปตามนี่กัน
ครับ
เอ้ยเดี๋ยวไปไหนเดี๋ยววัน
อร่อยทุกอย่างเลยนะครับ
วันเสาร์ทำข้อไก่เอ๊ะกลับเชียงใหม่วันเสาร์ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวทำข้อไก่ไปฝากยา
มาครับมาครับใครหิวก็มานะครับอืม
เฮ็ดอะไรแล้ว ข้อไก่ไปค่ะ
อืม นี่ครับ
แกงไง
โอเค ไปฝากยาเชียงใหม่
นี่ก็รสชาติ
ไม่ไม่อ่ะ
ผักพวก
คือใช้เลยไง
อ่า
หลับอ่ะ
มันบอกว่ามันรสชาติมันคืออันนี้อ่ะ
ก็คืออย่างนี้แต่ว่ามี
แล้วผมบอกผมเอ๊ะแต่ว่า
แต่อามันอากินได้
มันเป็นเป็นรสชาติของมันเลยนะครับ
อากินได้สี่ห้าคำเพราะว่า
รสชาติแบบนี้อร่อยมากครับ
ผมแต่ว่าอร่อย
แต่มันมีประโยชน์หน่อย
อืม
มันมีประโยชน์หน่อยนะ
อร่อยมาครับมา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  มาทานด้วยกันนะครับ อืม แซ่บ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 
กินพูดเลยนี่หน้าเอา ส่วนหัววงมากินไหมบอกฮะ ไม่บอกของเอาวงอ่ะ
ข้างนอก
ไม่ดิฉันกินตอนเย็นต่อไง
อ๋อมีอีกเหรอ
ก็ฉันกินตอนเย็นต่อ
ข้างนอกบวบ
อืม
กินทีเดียวฉันก็ปรุงกลางเลย
กินแล้วเนาะ เนี่ยน่าจะแยกไปยังไงนะ
อืม
แต่ตีงานหน้าหน้าไปนี่แบบจะนอนนี่นะจะเป็นนอไร่ อันนี้เป็นนอไปตรง ใส่ครับใส่พริก
อืมปลาเผา
ไปเชียงใหม่วันที่ยังสิบเจ็ดเตรียมกับข้าวสิบสามสิบสี่กับสิบห้าสิบหก
น้ำพริก
สิบห้ากับสิบหกสองวันเนาะ
มะเขือเทศ ใส่ลงไปหน่อย นี่
ไอ้ตรงเห็นไปสิบสองนะ
เอกไปสิบสองไอ้มามันไหนก็
นี่ครับ
เกา
มาสิบเก้าอาจจะอยู่ท้าไอ้กันนั้น
อืม อร่อยมาก
มีเดือนพฤศจิกา
แซ่บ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  มาเลยครับเด้อมาข้าวด้วยกันนะครับ
ใครจะรับปริญญา อาร์ต สแตนบายไว้ ไม่รู้ว่าวันไหน
สะสมเนาะ
พฤศจิกา
ตั้งแต่เขาเรียกมาอาจจะสะสมมาเป็นอย่างไรเนาะมาแล้วครับ
ใช่ คือวิกฤตโควิดไง
มาทานข้าวด้วยกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ